ตกงานเลิกกับคนรักย่ำแย่แต่พอหลังจากวันที่สิบเก้าเมษาปีที่แล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ดวงชะตาค่อยๆพลิกฟื้นแต่ยังไม่ค่อยชื่นมื่นชื่นหัวใจ
อืม ครับ
แต่พอหลังจากวันที่สามสิบเมษายนนะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานของโชคลาภความสำเร็จบุญกุศลคุณความดีโคจรทับกับบานของชาวราศีพฤษภเลย
อืม
ไปหนึ่งปีเต็ม มันจึงแปลว่าจุดเปิดจุดเปลี่ยนดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภหลังสามสิบเมษายนปีนี้ฟันธง
ครับ ดีอีกแล้ว
โอ้โหโคตรดีเลย
ดีอีกแล้วนี่ดีสองแล้วนะฮะเมษาก็ดีแล้ว
ดี ดีแบบติดจรวดเลยดีแบบไม่ใช่ดีไม่ใช่ค่อยๆดีดีแบบติดจรวดเลย
อันนี้เป็นว่าดาวพฤหัสดีย้ายหรือเปล่าเกี่ยวไหม
อย่าเกี่ยวเลยโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในรอบสิบสองปีนะ สิบสองปีจริงๆมีอย่างนี้ครั้งหนึ่งนะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภแบบนี้
อืม พฤษภช่วงสองสามปีมานี้ไม่ค่อย work
ไม่ค่อย work
อืมอืม
อาจจะ ดูจากคอมเมนต์ได้
สุขภาพสุขภาพเป็นไงฮะสุขภาพเป็นไปดีไหม
ถ้าป่วยหายป่วยเลยจะเจอหมอดีรักษารักษาถูกอาการนะแล้วถ้าเกิดบางเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหอาจารย์ทายแบบนี้บางคนที่ป่วยเพราะเวรกรรมและถึงจุดอับแต่ไม่ตายสักทีอยากตายก็ตายไม่ได้เช่นเป็นมะเร็งเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วทรมานมันก็ถึงคือมันเป็นสองอย่างนะทรมานแล้วหมดสิ้นก็จบเลยคือตายเลยไม่ต้องทรมานต่อแต่ถ้าเกิดดวงยังอยู่ไม่ถึงจุดตายมันจะมีจุดที่หายป่วยเจอหมอดีรักษาถ้าป่วยเจ็บนะเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีเลย
อืมเงินละเงิน
โอ้โห พอดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตานะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนราศีพฤษภเนี่ยมีบุญมากหรือบุญน้อย
อืม
แปลว่าบุญในชาติที่แล้วกับบุญในชาตินี้รู้อยู่แก่ใจตัวเองดีชาวราศีพฤษภทุกคนถ้าบุญชาติที่แล้วมีมากไม่เป็นไรมากหรือน้อยแต่ชาตินี้ทำมามากนะแล้วก็รู้สึกว่าทำไมก็ทำบุญมาเยอะนะ
อืม
ก็เลี้ยงพ่อแม่ก็เลี้ยงแต่ผลดีไม่เกิดสักที หลังวันที่สามสิบเมษายนนี้ชาวราศีพฤษภจะเกิด อานิสงส์แห่งบุญเนี่ยมันจะแสดงแบบปัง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 
อย่างนั้นเลย
อย่างนี้เลย
อืม
มันไม่รีรอเลย
โอเค
สำเร็จทุกประการ
อันนี้เราเริ่มดูได้จากหลังวันที่สามสิบเมษายนใช่ไหมฮะหลังจากที่ดาวย้าย
พูดได้เลยนะ เราจะตามหลักดาวย้ายนะสามสิบเมษา
ครับ
เพราะฉะนั้นสามสิบเมษาทั่วประเทศวัดที่เขารู้เขาก็จะจัดพิธีเจริญพุทธมนต์รับส่งพระฤหัสบดีนะ
อืม
แต่ตั้งแต่สงกรานต์เนี้ยดีเลยเพราะนั้นต้องหาโอกาสไปส่งน้ำเปิดดวง
อืม
เอาพระในบ้านมาส่งน้ำเพื่อทำความสะอาดอยากย่ายฝุ่นฝนละอองเนี่ยเพื่อล้างพระให้สะอาดและอธิษฐาน ให้ไม่ให้มัวหมองมันจะเป็นมงคลเสริมเลยมันจะดีตั้งแต่สงกรานต์นี้เลย
หาน้ำอบดีๆไปไปรดหน่อย อันนี้ถือว่าดี
<laughs> ถูกต้อง
นี่